เริ่มเกมครับเป็นฝ่ายของศรีสะเกษครับบุกจากซ้ายไปขวาทางหน้าจอคุณผู้ชมนะครับ ขวามีให้ไปที่ดูโรซินมี่ได้ยิงลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห ไหลแบบถวายพานให้เลยนะครับคืนกลับมาได้เปิดครับชยพลแล้วตรงนี้ได้มงแต่ว่าข้ามคานครับเกือบไปเหมือนกันครับความเมคาริคาริซ้ายเอาละครับ ลุยขึ้นมาตรงนี้นนทพัฒน์หาจังหวะเปิดนนทพัฒน์ยิงยัดมาเอาบอลฉลับเข้าเลยครับโอ้โหนนทพัฒน์ปาเมมนนครับ ยิงยัด นี่ครับ จังหวะของนนทพัฒน์นะครับ สลับจี้เข้ามาแล้วเปิดมาตรงนี้โอ้โหศรีสะเกษเนี่ยขึ้นลำบากแล้วตรงนี้ดูโรซินมี่เปิดเข้ามาคาริคาริมงไม่เข้าครับโอ้โหโฉบมาได้ครับ พาเม่คาริคาริครับบอลยาวของแกไม่ค่อยเข้าเป้าเลย แต่ถ้าเป็นหน้าที่ตามจ็อบคือการป้องกันประตูคุมเกมรับนี่โอ้โห ต้องยอมให้แกครับเอาครับยิงตรงนี้โอ้โห โดนสะกิดเข้ามาด้านหลังเล็กน้อยครับทำให้อาจจะเสียจังหวะไปหน่อยแต่ว่ายิงลูกนี้น่าผิดหวังเลยครับ ไอมาอัพเนอร์มองข้างในเปิดมาตรงนี้ได้มงแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับโอ้โห แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับโอ้โหกลายเป็นว่า เกษตรศาสตร์เก็บ3คะแนนได้สำเร็จนะครับ